เธอก็อยู่กับบ้านเลี้ยงลูก เรามีลูกอ่านระงมเหมือนกัน ส่วนลูกสาวแลอ่านระแงควายพัน สายพัฒนาเรียกราคาตัวเป็นล้าน จะขายได้เงินล้านจะแบ่งให้เธอแปดแสน หานักเคาะกัน
โอเค อ่าโอเค
เออครับดีครับปีใหม่ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อานระงมยังเจอเชียงกงอุดร
ที่สอง
อาทิตย์ที่
สองสอง มาไว้ทาง
มันนี้ที่อะไรก่อน สิบแปดบ่ อาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ
เอาย่ำย่ำเด้
มกรานะสองห้าหกเก้านะ
เย็บ
นี่เป็นเวลาบ่ายโมงพอดีนะ เอออาจจะคาดขึ้นสักวิสองวิเนี่ยนะเออ
ไปได้ปะครับ
โอเค วันนี้เราจะนี่นะส่งงานนะ
ย่ำย่ำ
อิซูซุ รอสกี้นะใส่เฟืองท้าย TX มานะ
เย็บ
เดี๋ยวเฟืองท้ายดอกจอกแตกกากบาทขาดจิบหายนะ เพราะมันเล็กจัดนะแกนกากบาทของ TX มันแค่ยี่สิบสามมิลยี่สิบสี่มิลนะนะ อ่าเท่า เอ พี อาร์ นะ เล็กกว่า เอ พี อาร์ ซ้ำนะ ก็เลย เอ่อยกเผาใหญ่ขึ้นให้นะแทน ฟูโซ่แปดตันเนี่ยนะเสื้อร่อนนะหกสี่สิบนะ เนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยงมอยู่นี่หลายวันแล้วนะ สายมัน ตันอะไรต้องให้ ที่ช่างชายเขามาช่วยดูเนี่ยนะถึงจะจบได้นะเนี่ยดูขนาดนี้นะ อ่าพี่เขาจะมีความชำนาญการกว่าเราเยอะนะงานไล่ระบบพวกนี้นะ อ่านี่เขามีความเมตตามาช่วยเราดู เนี่ยนะก็เลยจะส่งงานได้แล้วนะ อ่า อันนี้มาจากสกลนะโอ้ขอบคุณกับข้าวต้มมัดนะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่ อันนี้แผงกันฝุ่นก็มีด้วยนะอันนี้เราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะ
หลังก็ตัวอื่นหมดแล้วว่า
อ๋อมันตันไอ้ธรรมดารถมันลอย
นี่นะ อ่าอันนี้ไม่มีลูกยางนะไม่มีลูกยางเผากลางนะ
รถมันลอยมันก็ มันก็เป็น
เราก็จะใช้ยอยตัวเดิมโดยการไปแปลงหน้าแปลนรับกับยอยเพราะว่าไอ้เครื่องกลึงเขาจับไม่พอนะไม่พอจับมันยาวจัด
น้ำหนักมันบ่ได้กดเด้ แหนบลอยเผามันลอย
นี่นะดีนักแลนะ
มันลอยเหมือนคุโตเลย
พอรถสกีเล็กเฟืองท้ายที่เอกมาเถื่อนเพิ่มฟูโซแปดตันตัวนี้
ไม่เจอหรือขั้นนี้เนี่ย
เนี่ยเผาข้างใหญ่ขนาดนี้นะ
จอดอยู่ที่หน้าขั้นหนึ่งเมื่อกี้เลยนะ
เอาตัวนี้ก่อนนะ ถ้าสนใจจะโทรจะถามก็โทรนะศูนย์แปดห้าสี่แปดสองหนึ่งสองสามแปดนะยังงมนะ
ซื้อขั้นใหม่แล้วก็เลยบ่ขับขั้นเก่า
อยู่ไกลก็ลองจับพิกัดดูนะพิมพ์เข้าอารงมยังเจอนะแผนที่นะลองกดดูระยะทางดูนะ
เบิ่งว่า
เดี๋ยวท่านก็มาก็ให้เรามีเวลาทำงานสักหลายวันเพราะบางทีมันเป็นที่ว่าเราตั้งใจทำงานจบเนี่ยมันจะมีงานเข้ามาแทรกไอ้พวกเฟืองท้ายต่างๆนะ เราก็เลยละมาทำเอาเงิน
เอโอมาแล้วก็เลย
เพื่อให้มันเอออะไรวะ เออ อันนั้นมันได้เร็วกว่าเขาจะทำเร็วนะ แต่ก็คือทำคู่กันไปเรามีคนช่วยอยู่นะไม่ใช่ว่าทิ้งอันนึงมามารวมทำอันหนึ่งแล้วก็แล้วก็แล้วก็แบ่งงานทำกับผู้ช่วยเรานะ มันก็ไม่ช้าเกินไปที่นี่มีคนช่วยอยู่นะ นี่นะอันนี้ปิดได้ เฟืองท้ายไม่หอนไม่ดังนะ เบรกอยู่ดีนักแลนะเพราะเบรกเดี๋ยวนี้เจ็ดนิ้วครึ่งนะแกนพอข้าง มันตัวเกือบเกือบถึงหกสิบมิลเลยนะพวกนี้นะ หลงแล้วมั้ง เอาที่นี่ก่อนนะครับดีครับ ครับดีครับ <coughs>